ไส้กรอกไหม
แล้วเขาเป็นเจ้าของร้านเหรอ
ใช่ค่ะ
แม่คะ
ค่ะ
เจ้าของร้านนี่คือยังไง คนสร้างมันขึ้นมาเหรอ
ใช่ค่ะคือเขาก็มีเงินใช่ไหมแล้วเขาก็เอาเงินมาลงทุน จ้างคนงานจ้างคนปลูกผัก
ต้องเยอะมาก
ใช่ค่ะ
อยากจัง
อืมเขาก็ต้องทำงานไงลูก เขาก็ต้องหาหุ้นส่วนหาเพื่อนหลายๆคนมาทำด้วยกัน
แต่อันนี้ไม่หลายคนแค่สามคนเอง
ไม่รู้แต่เขาอาจจะเป็นสามคนที่มีเงินไง เขาอาจจะเป็นคนมีเงินทั้งสามคนเลยอย่างเงี้ย นั่งดีค่ะลูกนั่งดี
อันนี้คือไรเดอร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่ดีแล้วมั้ง
น่ากลัว
ไส้กรอกไหมคะ
เอาค่ะไส้กรอก
เอาเอาไส้กรอกไหมเอ่ย
ขอโทษ
อ่ะ
แม่กินไม่ไหวแล้วอ่ะ แม่ขอกินอีกห้าคำพอได้ไหม
เขียนนี้ให้หมดอ่ะ
ฮะ ตรงนี้หมดเหรอ
อืม
ก็แสดงว่าถ้ากินหมดมันก็เยอะมากเลยสิ
อืม เดี๋ยวชิมไส้กรอกไหมล่ะ
พอได้ ชิมนิดนึงก็ได้ ตัว แยกเฉย เอามาชิมก่อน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  แม่หั่นเองไม่มี ไม่ของแม่ ไม่ขออนุญาตนะ
อืม
อ๋อก็ใช้ส้อมจิ้มแล้วก็ โอเคเข้าใจ
หั่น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 แล้วก็หั่นหั่นอย่างเงี้ยค่ะ
ยากจังแล้วก็จิ้ม
ใช่ อืม น้ำจิ้มไหม น้ำจิ้มไหม
ขอลองหน่อยก็ได้
That's okay ไม่เป็นไรค่ะ เอามาหั่นมา
เก็บทิ้งก่อนนะ
ไม่ต้องค่ะไม่ต้องเดี๋ยวพี่เขาเก็บเองค่ะหนูหั่นมาเดี๋ยว
ยากอะ จิ้มป๊บแล้วก็หั่น
หั่นหั่นหั่นโอเค อือฮึ อ่ะแล้วก็ จิ้มให้เต็มจิ้มให้เต็มช้อน จิ้มให้เต็มซ่อม อืม จิ้มซอส เป็นไง
อืม อร่อยอ่ะ แต่ว่าแค่น่ารักมากเลยอ่ะ ไม่กลัวว่าจะหยิบอันนี้กับน้ำผิดอ่ะ
อืม คงจากกับสปาเกตตี้ลูกนะลูกไม่เป็นไร
อืม เดี๋ยวต้องอิ่มนะผมได้กินนะ แล้วผมได้กินนี่ไงผมได้กินนี่เลย
เอาเฟรนช์ฟรายไหมคะ
ตอนไหนเนี่ย
นะ
ตอนไหนผม
ตัวที่มีคนแก่เปล่ามีคนแก่ พงน้ำจิ้มอยู่นี่น้ำจิ้มไส้กรอกอยู่นี่
อ่า
น้ำจิ้มไส้กรอกเอาไหม นะคะน้ำจิ้มไส้กรอกให้ป้า ลองลองเพื่อนลองวางมือเพื่อน
แก้วมันน่ารักมากเลยอ่ะ
อืม
ให้หน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ มีไส้กรอกอันใหญ่ด้วยนะคะลูก
เอาอันเล็กให้หมกกบก็ได้
มีมี ครบราคา นะคะระวังครอบครัวนะคะ
มันก็คงจะหมดแล้วนะขอพาได้ไหมไม่ไหวแล้ว
ได้ค่ะ
อิ่มแล้ว
โอเค หนูไปเล่นก่อนก็ได้ค่ะแล้วก็หนูก็กลับมาหาโม
ไม่เป็นไร
หืม
ไม่เป็นไร
อ่ะพอโมนั่งกินอย่างนั้นหนูก็ไปเล่นก่อนเลย หนูไปเล่นก่อนแล้วก็เดี๋ยวหนูก็มาเล่นกับโม
ไม่ก็ไม่ ไม่รอ
รอทำไมอ่ะ
อยากรอ ขอน้ำเพิ่มตะแก้วนี้ได้ไหม
หนูพักท้องก่อนก็ได้ค่ะพัก พักแล้วก็เดี๋ยวหนูเข้าไปเล่น
พอแล้ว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  ไปกินสักคำสองคำได้ไหม
ได้
ทีไรก็อยากกินทุกทีถ้าเขาไม่เอาน้ำจิ้มแหละ
อะไรคะลูก ไม่เป็นไรค่ะลูกมันตกก็คือตกไม่เป็นไรลูกอะไรตกอ่ะไม่เป็นไรมันก็เอาที่ช่วยเช็ดเฉยๆค่ะลูก ฮะ ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรลูก ทำวิลูก
มันเป็นเรื่องปกติค่ะ
อย่างนี้ทำทำวิโออยู่ลูก ดูดี
Like, share, subscribe, and get notification.